สวัสดีครับผม พี่น้องชาวว่าวนะครับ พบกับช่องข้าวหอมแอนด์ผักกาด Family นะครับ วันนี้ก็นะครับ มาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ จะพาพี่น้อง พาพี่พาน้องนะครับ มาติดไฟว่าวหำโต้นตัวใหม่นะครับ แต่ว่าไฟสิเอาจากว่าวหำโต้นตัวเก่านะครับ มาติดว่าวหำโต้นตัวใหม่พุ้น ว่าวหำโต้นตัวสีแดง พอดีหำมันหัก หำมันแตกนะครับ ก็เลยว่าสิเอาไฟจากตัวนั้นแหละ ที่มันแล่นแล้วมันหำหัก ตกลงมาหำหัก หรือว่าถืกลมแฮงมื้อนั้นหำมันหัก ผมดามแล้วมันขึ้น แล้วมันขึ้นบ่ดีครับ ก็เลยสิถอดจากตัวนั้นมาใส่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวไปถอดกันเลยครับพี่น้องนะครับ ถอดบ่ยากครับ นี่นะครับ มันเป็นกาวครับ แต่ว่ามันติดไปแล้วมันก็ ผมก็สิ <coughs> ติดนะครับ ติดแล้วก็จั่งสิเอาด้ายมาหยิบนะครับ เพื่อให้เกิดความแน่นหนาไปก่อนนะครับ แต่ว่าติดไปก่อนเนาะ นี่ หลอดจั่งซี้ไปก่อน ลอกเอาจั่งซี้แหละครับ ลอกเอาครับ นี่ ลอกเอา ลอกเอาอันเก่ามาติดใส่อันใหม่แทนครับ เขาว่าลมสิมีอยู่มื้อนี้ประมาณ 3 ทุ่ม ผมก็สิแล่น ติดไฟแล่นเลยครับ แต่ว่ากาวมันติดไปแล้วมันสิเหนียวให้มันต้องใส่ด้ายมาหยิบทีๆ ไว้นะครับ เดี๋ยว กาวติดใหม่ กาวติดใหม่นะครับ ลอกออกกันครับ พอดีมันบ่คือติดใหม่แต่ทีแรกเลยเนาะ เพราะว่ามัน มันต้องลอกอันเก่ามาใส่อันใหม่นะ นะครับ เดี๋ยวติดแล้วผมก็สิลองไฟให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ได้รับชมกันสดๆเลยครับว่า มันสิเป็นจั่งใดนะครับ ติดแล้วรับประกันว่างามครับ ว่าวตัวนี้เป็นว่าวที่ต่อผ้าได้ดีครับ สีไปในโทนสีเดียวกันเนาะครับ สีชมพูขาวฟ้าม่วงนะครับ เดี๋ยว พอดีสายไฟมันพันกันเลยครับ จักอันไหนเป็นอันไหนก็โอ้ย พี่น้อง ต้องเอาอันเก่าออกก่อนนะครับ ค่อยๆเฮ็ดเด้อครับ เพราะว่าคันดึงแฮงย้านสายมันขาดครับ สายขาดงานเข้าเลยครับ มันต้องใช้การต่อกันบัดกรีนะครับ ซึ่งผมยังบ่ทันมีเครื่องบัดกรี ต้องไปซื้อหัวแรงมาไว้ทำบัดกรี เดี๋ยว ต้องแกะด้วยความระมัดระวังครับพี่น้อง ค่อยแกะ สำหรับว่าวตัวนี้ผมอาจสิเกษียณไปถ้าแจกผู้อื่น เพราะว่ามันบาดเจ็บ มันบาดเจ็บก็คือมันหักครับ ครับ ได้มาแล้ว เดี๋ยวก็ไล่ไปเรื่อยๆครับ ไล่สเต็ป ติดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ติดจังซี่แหละครับ เห็นบ่เนาะครับ ทางนี้ เห็นอยู่เนาะครับ ติด มันอาจสิบ่อยู่ก็เอาด้ายมาใส่เข็มแล้วก็หยิบครับ หวังว่าคงสิพอดีเลยครับเพราะว่าว่าวตัวที่แล้วมัน2 เมตร ครับแต่ว่าว่าวตัวนี้มัน2 เมตร 20แต่ว่าคาดว่าสิพอดีอยู่มั้งครับเพราะมันก็เหลือหลายอยู่ ติดว่า2 เมตรมันก็รู้สึกว่ามันเหลือหลายอยู่นะครับเหลือหลายเติบหนึ่งอยู่แต่ว่า จากสิเป็นจังไดก็ลองต้องติดไปก่อนเนาะ ครับเนาะ สุดมาหลอกเอาตัวนี้อีกครับ หวังว่าคงสิพอดีครับ มานี้ครับอันนี้ สุดบ่เนาะพี่น้อง บ่สุดก็อย่าว่ากัน ต้องลุ้นให้สุด น่าสิสุดพอดีครับ เอ้า น่าสิสุดพอดีอยู่ดอก คิดว่าดอกวะ กะว่า นี่ครับ กะว่ามันสิสุดพอดีเนาะ เอา พอดีเลยครับ สุดพอดี เหลือนิดหน่อย เดี๋ยวลงมาโต้พอดีครับ แต่แม่นสุด ได้ลงไปอันของไข่เนาะ ไปสุด พอดี แต่ว่ามันสิลงไปสุดบ่ มันคือสิบ่สุดครับ มันเลยรอบโตอยู่ แต่ว่ามันจะได้เอิก จากเอิกลงไปหาปลายหาง ของสิพอดี เอา เกือบสุดครับ อุ้ยสุดพอดีครับเอ้า รุ่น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  โอ้พอดีเลยครับ โอ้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 พอดีพอดีพอดี เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะเดี๋ยวเพิ่งเข้ามา
หนีบผมไปประกาศ
นะครับ สุดพอดีเลยครับพี่น้อง
แล้วจะใช้สบู่อันนี้ด้วยเหรอ
ไม่เขาแจกฟรี
พอดีเลย
ตั้งแต่ปีไหนไหนละ
ตั้งแต่
เดี๋ยว
ตอนที่พี่ไป
คืออะไรอ่ะ
มันเป็นสบู่อะไรก็ไม่รู้เขาแจกฟรีวันสุดท้าย
ทุกคนเลยเหรอ บ้านนี้เหรอ
พอดีเปี้ย พอดีเปี้ยเลยพี่น้อง เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะ ลองไฟ ให้พี่น้องไปเบิ่งนิดนึงเนาะ
มีกล้องตก
ลองโชว์ไฟนิดนึง เดี๋ยวพี่น้องว่าผมตัว
แกจิ้มไปจิ้มมาแต่มันก็
ผมไม่ได้ตัว ผมปิดให้เบิ่งเลยครับนี่ ของผมกับใส่ไฟนี่ครับใส่ถ่าน 5,000 มิลลิแอมป์นะครับนี่ ถ่านแบบเซลล์กับล่างถ่านกับหัว USB มาสิเนาะครับ เรียบร้อยครับ เห็นบ่ครับบาดนี้ แต่ว่ามันเปิดไฟมันอาจสิบ่เห็นปานใดเดี๋ยวผมปิดไฟเนาะ ปิดไฟก่อน นี่เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ ฟึบฟับฟึบฟับแล้วมีสีสันแล้วเหลือ อีกนิดนึงก็คือเอาไดมาหยิบเพราะว่าย่านก้าวมันบ่เหนียว ก้าวมันบ่เหนียวย่านก้าวมันหลุดเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ งามบ่บัดนี้ โอ้ งามเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้น้องข้าวหอมกับน้องผักกาดนะมันเด้อครับ ให้เฮามีกำลังใจในการทำคลิปดีๆคลิปใหม่ๆมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปเนาะ อากาศ มาโซ่หน้าให้เพื่อนๆเห็นหน่อยเร็ว <coughs> นะครับ <coughs> มานั่งนี่นั่งนี่ เด้อ น้องผักกาดก็มาขอ นะครับ ขอไลค์ขอแชร์นะครับ ส่วนน้องข้าวหอมเขาบ่อยากเข้ากล้องนะครับ นะครับ เข้ามาแน่ เข้ามาแน่ นะครับ ถ้าว่าเข้าก็สิไปได้บัดนี้ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับเด้อ คลิปเดี๋ยวคลิปสิยาวเกินไปครับ สวัสดีครับ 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 บ๊ายบายธกสครับ บ๊ายบายธกสครับ สวัสดีครับ มื้อแลงเจอกันครับสิแลนให้พี่น้องได้เบิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายธกสครับ